สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูหนอนที่โฟล์คช่วยชีวิตไว้ เราก็จะมาดูการเจริญเติบโตของมันนั่นเอง
นี่นะครับ มันก็ดูเปลี่ยนไปเยอะเลย ก็มีดักแด้อยู่ด้วย โอ้ยกลายเป็นดักแด้แล้วอ่ะ ต้องพ่นควันให้มัน มันก็น่าจะหนาวแล้วครับ มันก็น่าจะหนาวสุดๆเลยนะครับ เพราะเรา นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็เป็นผีเสื้อ เฮ้อ น่ารักมากเลย น่ารักสุดๆเลยครับ ดูนะครับ ดูดูดู ดู
มันก็เกาะมือผมแล้วนะครับดู น่ารักมากเลยเกาะมือสบาย จักรจีมากเลยครับ จักรจี จักรจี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 มากเลยนะครับ ถ้าได้ผีเสื้ออย่างนี้ มันก็จะจักรจีมากเลยครับ แถมยังจับตัวได้ด้วยนะครับ ดูสิ โอ้มันทิ่มมือเจ็บมากเลย มันทิ่มมือเจ็บเจ็บมาก ก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็สงสารมันมากเลยครับ เพราะมันไม่มีอาหารกินครับ นี่มันไม่มีอาหารกิน ผมก็ต้องไปปล่อยมันแล้วอะครับ เพราะสงสารมันมากๆเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ครบทุกอย่างเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ก็โฟล์คจะดำน้ำให้ดูนะครับ
ตัวเริ่มลอยแล้วนะคะเนี่ย